จ้าก็ทำอะไรกันอยู่โน้นเนี่ยในทะเล โอ้ อันหนึ่งก็โดดขึ้น อันหนึ่งก็มาใส่ ไม่เข้าใจว่าพัดกินแกง มาสิบล้อ อันนี้หวานเจี๊ยบเลย จากหินนี่ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เพราะมันมีแค่ตักอยู่ แต่ที่งานเก็บ โอ้โห ต้องไปหาควัก กว่าจะได้แต่ละก้อน กว่าจะใส่รถ โอ้ย ได้แต่ละคัน สิบล้อก็มาจอดรอ กดหัวแค่ อ่ะ ไม่รู้มีคลิปอะไรส่งไปให้ดู นี่นี่เรือ ดูเรือดูด ดูเรือดูด นี่นี่นี่ อ่ะ ไม่มีท่อส่งไปโน่น ไอ้คันเอามาเสิร์ฟก็มาเสิร์ฟ ทรายตรงนี้น่าจะหมดแล้ว แต่เรือดูดต้องจอดที่นี่ มันจะมีคันเอามาเสิร์ฟ มีเรือมาเสิร์ฟทรายให้ จุ๊กรู